ขวัญเป็นหญิงสาววัย 28 ปี ที่เติบโตในหมู่บ้านหนองขาม ก่อนที่เธอจะย้ายไปทำงานในเมืองใหญ่ หลังจากแม่เสียชีวิต วันหนึ่ง เธอได้รับจดหมายจากทนายประจำหมู่บ้าน แจ้งว่าเธอได้รับมรดกจากยายเอียด ซึ่งเป็นยายของเธอที่เพิ่งเสียชีวิต เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน ขวัญพบว่ามรดกที่เธอได้รับคือ บ้านไม้เก่าๆกลางทุ่งนา ซึ่งไม่มีใครอยู่มานานหลายสิบปี เธอจอดรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆหน้าบ้าน มองไปที่ตัวบ้านด้วยความรู้สึกประหลาดใจและหวั่นใจ ก็ดูไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนี่นา แต่ขณะที่เธอกำลังจะก้าวเข้าไปในบ้าน ชาวบ้านหลายคนที่อยู่ใกล้ๆ พากันหยุดมองเธอ ยายผัน หญิงชราประจำหมู่บ้าน หนูขวัญ หนูแน่ใจเหรอว่าหนูจะอยู่บ้านหลังนี้ ขวัญ ทำไมเหรอคะยาย หนูไม่มีที่ไปแล้ว บ้านนี้ก็เป็นบ้านของยายเอียด หนูต้องอยู่สิ ลุงคำ ชาวบ้านอีกคน มันอยู่ไม่ได้หรอกหนู บ้านหลังนี้มันมีของ ขวัญขมวดคิ้ว ของ ชาวบ้านมองหน้ากันก่อนที่ยายผันจะถอนหายใจ ถ้าหนูจะอยู่จริงๆ กลางคืนห้ามออกมาเดินข้างนอก และถ้าตื่นมาได้ยินเสียงอะไร อย่าหันไปมอง ขวัญรู้สึกหนาวเยือกแปลกๆ แต่พยายามทำใจดีสู้เสือ ขวัญหัวเราะแห้งๆ โธ่ยาย หนูไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกค่ะ เธอเปิดประตูบ้านเข้าไปโดยไม่รู้เลยว่า นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ถูกซ่อนมานาน แสงแดดยามเช้าทอดเงาลงบนบ้านไม้เก่ากลางทุ่ง ขวัญเปิดประตูบ้านเข้าไป กลิ่นอับของไม้เก่าและฝุ่นคลุ้งตลบทำให้เธอต้องใช้มือปัดจมูก บ้านหลังนี้ถูกปล่อยร้างมานาน แต่ข้าวของทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเจ้าของบ้านเพิ่งลุกไปเมื่อเช้า โต๊ะไม้เก่าตรงมุมห้องยังมีแจกันดอกไม้แห้งเหี่ยวตั้งอยู่ ตู้เสื้อผ้าโบราณที่มีผ้าม่านลูกไม้ขาดวิ่นปิดไว้ครึ่งหนึ่ง นาฬิกาแขวนโบราณหยุดเดินอยู่ที่เวลาเที่ยงคืน 15 นาที ทุกอย่างดูเงียบงันเกินไป ขวัญเดินสำรวจไปทั่ว พยายามหาอะไรที่บ่งบอกถึงชีวิตของยายเอียด ก่อนจะเหลือบไปเห็นมุมหนึ่งของห้องที่มีตู้ไม้เก่าวางอยู่ เธอเดินเข้าไปใกล้ปัดฝุ่นออกเบาๆ แล้วพบว่ามีกรอบรูปเก่าๆวางอยู่ ขวัญหยิบกรอบรูปขึ้นมาพิจารณา มันเป็นภาพของยายเอียดสมัยสาวๆ ยายสวมชุดไทยโบราณยิ้มอ่อนโยนให้กล้อง แต่สิ่งที่ทำให้ขวัญต้องขมวดคิ้วคือ มีเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ข้างยาย เด็กคนนั้นมีใบหน้าซีดขาว ดวงตากลมโต แต่มองกล้องด้วยแววตาเศร้า ขวัญรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา เธอไม่เคยรู้เลยว่ายายเอียดมีลูกสาวอีกคน เธอพลิกดูด้านหลังของรูป มีลายมือเก่าๆจางๆเขียนไว้ กุหลาบ พ.ศ.
2513 ขวัญขมวดคิ้ว กุหลาบ ยายไม่เคยพูดถึงเด็กคนนี้มาก่อน ทำไมถึงไม่มีใครในหมู่บ้านเคยพูดถึงชื่อเธอ เธอวางรูปลง แต่แล้วก็สะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงแผ่นไม้ลั่นดังเอี๊ยะจากชั้นบน ขวัญเงยหน้ามองไปที่บันไดเก่าๆ ความเงียบของบ้านเริ่มกดดันเธอ ไม่มีอะไรหรอก บ้านเก่ามันก็ต้องมีเสียงแบบนี้ เธอพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะเดินไปยังห้องนอน ขวัญเปิดประตูเข้าไปในห้องนอนที่เคยเป็นของยายเอียด บนโต๊ะไม้เล็กๆข้างเตียงมีสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งวางอยู่ เธอเปิดมันออก หน้ากระดาษสีเหลืองซีดเต็มไปด้วยลายมือของยาย เธอไล่สายตาอ่านไปเรื่อยๆ ก่อนจะสะดุดกับข้อความที่ถูกขีดเส้นใต้ อย่าขุดคุ้ยอดีตของบ้านนี้ ขวัญรู้สึกเหมือนมีอะไรมาจุกที่ลำคอ นี่มันหมายความว่าอะไร ทำไมยายถึงต้องเขียนข้อความนี้ไว้ เหมือนเป็นคำเตือนล่วงหน้า ขณะที่เธอกำลังพลิกหน้าถัดไป เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ทำให้ขวัญสะดุ้งสุดตัว ไฟในบ้านกระพริบถี่ๆก่อนจะดับวูบลง ตอนนี้บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืดมิด บ้าจริง ไฟดับหรอ ขวัญควานหามือถือเปิดไฟฉาย แล้วค่อยๆลุกขึ้นเดินออกไปที่โถงบ้าน แต่ทันทีที่เธอก้าวออกมาเธอก็ต้องชะงัก ปลายบันไดตรงโถงบ้าน มีเงาของเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ในความมืด ขวัญตัวแข็งทื่อ เธอกลืนน้ำลายลงคอช้าๆ ไม่แน่ใจว่านี่เป็นภาพหลอน หรือมีใครบางคนอยู่จริงๆ ใคร เธอกระซิบเสียงสั่น เด็กคนนั้นไม่ตอบ แต่แล้วเงานั้นค่อยๆหันมามองเธอ ดวงตาของเด็กคนนั้นมืดสนิทเหมือนหลุมดำ ขวัญก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะกระโดดออกจากอก เธอพยายามกระพริบตาอีกครั้ง แต่เงานั้นหายไปแล้ว ความเงียบที่น่ากลัว ขวัญหายใจหอบพยายามตั้งสติ มันต้องเป็นภาพหลอนแน่ๆ ฉันคิดไปเอง แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นที่ข้างหู ออกไป ขวัญสะดุ้งหันควับไปมองรอบตัวแต่ไม่มีใครอยู่ เธอรีบวิ่งกลับเข้าห้องล็อกประตูแน่น ก่อนจะพยายามสูดหายใจลึกๆ พยายามบอกตัวเองว่านี่เป็นแค่ความคิดมากของเธอเอง แต่เธอรู้ดีว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่เธออยู่คนเดียว ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆ ทำให้ผ้าม่านปลิวไหวไปมา ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังจับมัน ตึกตึกตึก เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังก้องอยู่ในห้องโถงของบ้าน ขวัญสะดุ้งตื่นทันทีหัวใจเต้นรัว เธอแน่ใจว่าเธออยู่คนเดียว แต่เสียงนั้นมาจากข้างล่าง เธอพยายามสงบสติอารมณ์บอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงบ้านไม้เก่าที่ลั่นตัวตามธรรมชาติ แต่แล้วเอี๊ยด เสียงประตูห้องของเธอค่อยๆเปิดออกเอง ขวัญตัวแข็งทื่อ เธอกลั้นหายใจ ดวงตาจ้องไปที่บานประตูที่เปิดออกอย่างช้าๆ ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่อีกฝั่งของประตู กำลังจ้องมองเธออยู่ เธอคว้าไฟฉายบนโต๊ะข้างเตียงมือสั่นเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆยกมันขึ้นและส่องไปทางประตู แสงไฟจับไปที่ความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอกลืนน้ำลาย แต่ความรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่ได้อยู่ลำพัง ขวัญค่อยๆก้าวออกมาจากห้อง มือกำไฟฉายแน่น พยายามสูดหายใจลึกๆ พื้นไม้ลั่นเอียดอาดใต้ฝ่าเท้า แต่เธอเดินอย่างระมัดระวัง กลั้นเสียงหายใจของตัวเอง เธอเหลือบมองไปที่บันไดไม้เก่าๆที่นำลงไปสู่ห้องโถงของบ้าน และที่ปลายบันไดมีเงาดำคล้ายเด็กตัวเล็กๆยืนอยู่เงียบๆ เงานั้นนิ่งสนิทราวกับรู้ว่าเธอกำลังมอง ขวัญรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายไหลเวียนช้าลง ฝ่ามือเริ่มเย็นเฉียบแม้ว่าจะมีเหงื่อซึมออกมา เธอพยายามเพ่งมองดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเริ่มเห็นรายละเอียดของร่างนั้น เด็กหญิงผมยาวปรกหน้าตัวซีดเซียว ยืนอยู่ในความมืดมิด หัวใจของขวัญเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ใคร เงานั้นยังคงนิ่งก่อนที่มันจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ขวัญหายใจติดขัด แต่ตอนนี้เธอจะมองเห็นใบหน้าของเด็กหญิงคนนั้นชัดๆ เงานั้นก็หายไปในพริบตา ขวัญยืนนิ่ง มือกำไฟฉายแน่นจนข้อขาว เธอหันมองไปรอบๆ หวังว่าเงานั้นจะไม่ปรากฏขึ้นมาอีก แต่ทันใดนั้น แกรก เสียงบางอย่างขูดกับไม้ดังมาจากชั้นล่าง ขวัญรีบถอยหลัง รีบปิดประตูห้องอย่างรวดเร็ว ล็อกมันแน่น และถอยกลับไปนั่งบนเตียง เธอกอดตัวเองแน่น พยายามหาคำอธิบายให้ตัวเอง มันอาจจะเป็นแค่จินตนาการของฉันเอง แค่คิดไปเอง แต่หัวใจของเธอรู้ว่า มันไม่ใช่แค่จินตนาการ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในความเงียบ ออกไป เธอสะดุ้งสุดตัวกวาดสายตามองไปรอบห้อง แต่ไม่มีใครอยู่ ขวัญรีบคว้าเอาผ้าห่มมาคลุมตัว มือสั่นเทา เธอเริ่มสวดมนต์ท่องบทสวดทุกบทที่เธอจำได้ และตลอดทั้งคืน เสียงฝีเท้าเบาๆยังคงดังก้องจากชั้นล่างของบ้าน เธอหลับตาแน่นภาวนาให้รุ่งเช้ามาถึงเร็วที่สุด รุ่งเช้ากับความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย แสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ขวัญลืมตาขึ้นอย่างอ่อนล้า เธอไม่แน่ใจว่าเธอเผลอหลับไปตอนไหน แต่สิ่งที่แน่ใจคือ เธอไม่ฝัน เสียงฝีเท้าเมื่อคืนมันเป็นเรื่องจริง ขวัญลุกขึ้นจากเตียงอย่างระมัดระวัง ค่อยๆเปิดประตูออกไปที่โถงบ้าน ไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างดูเหมือนเดิมยกเว้นสิ่งเดียว บนพื้นไม้ตรงปลายบันไดที่เธอเห็นเงาดำเมื่อคืน มีรอยเท้าเล็กๆสีดำเปรอะเปื้อน มันไม่ใช่ของเธอ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านยอดไม้ ทอดเงาบนถนนดินของหมู่บ้านหนองขาม ขวัญเดินออกจากบ้านไม้เก่าด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถาม และความหวาดระแวง เสียงฝีเท้าเมื่อคืนยังคงติดอยู่ในหัวเธอ รอยเท้าลึกลับที่ปลายบันได เสียงกระซิบแผ่วเบาที่บอกให้เธอออกไป บ้านนั้นมีอะไร ตลาดเช้าในหมู่บ้านยังคงเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แม่ค้าเริ่มตั้งร้านขายของ ชาวบ้านเดินซื้อของกันตามปกติ แต่เมื่อขวัญเดินเข้าไป ชาวบ้านบางคนเริ่มหันมามองเธอด้วยสายตาประหลาด ราวกับพวกเขารู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมาเมื่อคืน เธอเดินตรงไปหายายผันที่กำลังนั่งขายผักพื้นบ้าน ใบหน้าของหญิงชราดูอ่อนล้า เหมือนคนที่แบกเรื่องหนักใจมานาน ขวัญพูดขึ้น ยายผัน บ้านนั้นมีอะไร ยายผันเงยหน้ามองเธอก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ ลุงคำที่นั่งอยู่ข้างๆ หันมามองขวัญด้วยสีหน้าหนักใจ มันไม่ใช่เรื่องผีหรอกหนูขวัญ แต่มันคืออดีตที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ขวัญขมวดคิ้ว ยิ่งได้ยินแบบเนี้ย เธอยิ่งอยากรู้ความจริง อดีตอะไรคะลุง ทำไมทุกคนถึงกลัวบ้านนั้นขนาดนี้ ยายผันมองลุงดำเหมือนลังเลที่จะพูด ก่อนจะตัดสินใจเอ่ยออกมาในที่สุด เมื่อ 40 ปีก่อน มีเด็กหญิงคนหนึ่งเคยอยู่ที่บ้านหลังนั้น เธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบศพ ขวัญรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เธอเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เธอเห็นเงาเด็กเมื่อคืน เด็กคนนั้นคือใคร ยายผันเงียบไปพักหนึ่ง เหมือนลังเลว่าจะบอกดีหรือไม่ ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ คือแม่ของหนูเอง ขวัญเบิกตากว้าง ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน แม่ของหนูเป็นไปไม่ได้ ขวัญส่ายหน้า เธอไม่เคยรู้ว่าแม่ของเธอเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ตั้งแต่เด็ก แม่ของเธอไม่เคยพูดถึงอดีต และไม่เคยเล่าเรื่องชีวิตในวัยเด็กให้เธอฟังเลย เธอเติบโตมากับยายเอียด โดยที่ไม่เคยสงสัยเลยว่าทำไมแม่ถึงดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีอดีต หมายความว่าไงคะยาย แล้วแม่หนู ยายผันส่ายหน้า สีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้า ไม่มีใครรู้ว่าแม่ของหนูหายไปได้ยังไง คืนหนึ่งเธอแค่หายไปจากบ้าน ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีใครเห็นว่าเธอออกไปตอนไหน ยายเอียดพยายามหาแม่ของหนูทุกวิถีทาง แต่ไม่มีใครช่วยเธอได้ หมู่บ้านนี้เงียบเรื่องนี้ไป ไม่มีใครกล้าพูดถึงมันอีก ขวัญยืนอึ้ง หัวใจเต้นรัวด้วยความสับสน ทำไมเรื่องแบบเนี้ยถึงไม่เคยมีใครบอกเธอเลย หลังจากฟังเรื่องจากยายผัน ขวัญรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น เธอรู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อไป เธอต้องหาคำตอบ เธอจะไม่ปล่อยให้ความลับนี้ถูกฝังไปกับกาลเวลาอีกต่อไป ขวัญหันหลังเดินออกจากตลาด โดยมีสายตาของชาวบ้านบางคนจับจ้องเธออยู่เงียบๆ บางคนดูเป็นห่วง บางคนดูเหมือนรำคาญที่เธอกำลังขุดคุ้ยอดีตที่พวกเขาอยากให้ลืมไปแล้ว แต่ขวัญไม่สนใจอีกต่อไป เธอจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นและค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ ไม่ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนก็ตาม เมื่อขวัญเดินกลับไปถึงบ้าน สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านร่างเธอ เธอเปิดประตูบ้าน ก้าวเข้าไปอย่างมุ่งมั่น สายตาของเธอจับจ้องไปที่ห้องเก็บของที่เธอไม่เคยเปิดเข้าไปมาก่อน หัวใจของเธอเต้นแรง บางสิ่งกำลังรอเธออยู่หลังประตูนั้น เธอสูดลมหายใจลึก และเอื้อมมือไปหมุนลูกบิดประตู คืนที่เงียบงันกับปริศนาที่รอการเปิดเผย ขวัญยืนอยู่กลางห้องใต้ถุนบ้าน มือยังคงกำไฟฉายแน่น แสงจากไฟฉายส่องให้เห็นกล่องไม้เก่าๆวางระเกะระกะ ฝุ่นหนาปกคลุมทุกอย่าง ราวกับไม่มีใครเข้ามาที่นี่มาเป็นเวลาหลายสิบปี เธอกวาดสายตาไปทั่วห้อง หัวใจเต้นรัวในอก ในห้องนั้นเต็มไปด้วยของเล่นเด็กเก่าคร่ำคร่า ตุ๊กตาผ้าขาดวิ่นนั่งพิงผนังอยู่ ลูกข่างไม้เก่าๆที่สีลอกจนแทบมองไม่เห็นลวดลายเดิม รองเท้าเด็กคู่เล็กๆที่ดูเหมือนเคยเป็นของเด็กผู้หญิง ขวัญเดินไปหยิบตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมา ลูบไล้ฝุ่นออก ด้านหลังของตุ๊กตามีชื่อปักไว้ด้วยด้ายสีแดงกุหลาบ เธอสะดุ้งเฮือก นี่มันชื่อที่อยู่ด้านหลังของภาพถ่ายเก่าในบ้านแม่ของเธอ เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ตุ๊กตาตัวนี้เคยเป็นของแม่เธอจริงๆ แต่ถ้าอย่างนั้นของพวกนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พื้นไม้ที่ซ่อนบางอย่างอยู่ข้างใต้ ขวัญเริ่มสำรวจต่อไป เธอค่อยๆใช้ไฟฉายส่องไปตามพื้นไม้เก่า และที่มุมห้อง เธอเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ แผ่นไม้ตรงนั้นดูเหมือนถูกตอกปิดไว้ใหม่ๆ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เธอกลืนน้ำลายลงคอ ก่อนจะค่อยๆใช้มือขูดเศษฝุ่นออกจากรอยต่อของแผ่นไม้ มันไม่ใช่ไม้เก่าแบบพื้นส่วนอื่นของบ้าน มันดูเหมือนมีคนพยายามซ่อนอะไรบางอย่างไว้ข้างใต้ ขวัญมองไปรอบๆ ก่อนตัดสินใจเดินไปหยิบชะแลงที่มุมห้อง เธอสูดหายใจลึก ก่อนจะใช้แรงทั้งหมดที่มี แงะแผ่นไม้ออกมาทีละแผ่น แกรก เสียงไม้แยกออกจากกัน กลิ่นอับชื้นและดินเก่าๆลอยขึ้นมาปะทะจมูกเธอ เธอส่องไฟฉายลงไปในโพรงที่เพิ่งเปิดออก สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ กระดูกที่ถูกฝังและสร้อยข้อมือปริศนาที่ก้นโพรง เธอเห็นเศษกระดูกมนุษย์ที่แห้งกรังอยู่ใต้พื้นบ้าน ขวัญตัวสั่นสะท้าน เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นรัวจนแทบจะระเบิดออกมา แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอช็อกที่สุด ข้างๆเศษกระดูกนั้น มีสร้อยข้อมือเงินเก่าๆวางอยู่ ขวัญค่อยๆหยิบมันขึ้นมา มือสั่นเทา มันเป็นสร้อยข้อมือของแม่เธอ เธอจำได้ดี ที่กลางจี้เงินเล็กๆนั้นมีตัวอักษรย่อที่เธอเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กกร กุหลาบรัตนพงศ์ขวัญหายใจติดขัด ตาของเธอเริ่มพร่ามัว นี่มันหมายความว่ายังไง แม่ของเธอไม่ได้หายไป อย่างที่ทุกคนพูด แต่ถูกฆาตกรรม และศพถูกฝังไว้ใต้บ้านมาตลอด เสียงก้องจากอดีต ขวัญยืนตัวแข็ง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งไปในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เธอพยายามกลั้นน้ำตา แต่ภาพของแม่เธอที่เธอจำได้ในวัยเด็กเริ่มพรั่งพรูเข้ามาในหัว ทำไมไม่มีใครบอกเธอเรื่องนี้เลย ทำไมยายเอียดถึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แล้วใครคือคนที่ฆ่าแม่ของเธอ ขณะที่เธอกำลังสับสน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นบนของบ้าน ตึกตึกตึก เสียงสะดุ้งเฮือก เธอเงยหน้ามองไปทางห้องใต้ถุนบ้าน ใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น เงาดำของร่างเล็กๆยืนจ้องมองเธออยู่ ดวงตากลมโตที่ไม่มีแววของชีวิต และจากในห้องมืดๆ เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้น ช่วยฉันด้วย ขวัญยืนตัวแข็ง เธอไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่ที่ห้องใต้ถุนบ้านมานานแค่ไหน เสียงกระซิบเมื่อครู่ยังคงก้องอยู่ในหู ช่วยฉันด้วย เธอหันกลับไปมองที่ทางเข้า เงาดำที่เห็นก่อนหน้านี้หายไปแล้ว แต่ตอนนี้เธอมั่นใจแล้วว่าแม่ของเธอไม่ได้หายตัวไปเฉยๆ เธอถูกฆ่าและถูกฝังไว้ใต้บ้านนี้มาตลอด เธอกำสร้อยข้อมือในมือแน่น ก่อนจะสูดลมหายใจลึกและก้าวออกจากบ้าน ขวัญเดินตรงไปที่ตลาด แสงแดดยามเช้าไม่ได้ให้ความอบอุ่นกับเธอเลย เธอเห็นยายผันกำลังนั่งขายผักที่แผงของแก ดูเหมือนจะใช้ชีวิตตามปกติ แต่วันนี้ขวัญไม่ได้มาที่นี่เพื่อซื้อของ เธอเดินตรงเข้าไปเสียงของเธอหนักแน่นกว่าที่เคย ยาย หนูมีเรื่องต้องคุยกับยาย ยายผันเงยหน้าขึ้นมา สีหน้าแกเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเห็นขวัญ ลุงคำที่นั่งสูบยาเส้นอยู่ใกล้ๆ เหลือบตามองเธอด้วยสีหน้าที่อ่านไม่ออก หนูขวัญมีอะไรหรือ ขวัญยกสร้อยข้อมือขึ้นมา มันเป็นหลักฐานที่เธอเจอในห้องใต้ถุนบ้านเมื่อคืน หนูเจอสิ่งนี้ใต้บ้าน มันเป็นของแม่หนูใช่ไหม ทันทีที่ยายผันเห็นใบหน้าของแกซีดลงทันที ลุงคำกระแอมออกมาอย่างแรง คล้ายกับจะขัดจังหวะ แต่ขวัญไม่สนใจเธอกดดันต่อ ยายรู้เรื่องแม่ของหนูมากกว่าที่พูดออกมาใช่ไหม ทำไมแม่หนูถึงหายไป ทำไมศพของแม่หนูถึงถูกฝังไว้ใต้บ้าน ยายผันเม้มปากแน่น เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะพูดอะไรออกมาดี หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง ยายผันถอนหายใจเฮือกใหญ่ ยายไม่ได้อยากโกหกหนูหรอกขวัญ แต่บางเรื่องมันถูกฝังไปพร้อมกับกาลเวลา ขวัญจ้องตายาย รอฟังคำตอบ แม่ของหนู กุหลาบ ไม่ได้หายไปเฉยๆอย่างที่คนในหมู่บ้านเขาพูดกัน หนูรู้แล้วเสียงสั่น แม่ของหนูถูกฆ่า ยายผันหลับตาลงเหมือนรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง ลุงคำขยับตัวไปมาดูอึดอัด ก่อนจะพูดขึ้นช้าๆ กุหลาบถูกฆ่าตายในคืนนั้นจริงๆ ขวัญหายใจแรงมือกำสร้อยข้อมือแน่น ใครเป็นคนทำ ยายผันเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดออกมาเบาๆ พ่อของหนู ขวัญรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอเบิกตากว้าง พ่อของหนูหมายความว่ายังไง ยายผันสบตากับเธอ สีหน้าของแกเต็มไปด้วยความเศร้า ตอนที่แม่ของหนูยังสาว นางมีคนรักอยู่แล้ว แต่ตระกูลของหนูไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขามองว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนไม่มีอนาคต ยายเอียดก็เลยบังคับให้แม่ของหนูแต่งงานกับพ่อของหนูแทน แต่แม่ของหนูไม่ยอม ในคืนนั้นมีคนเห็นแม่ของหนูกำลังจะหนีไปจากบ้านกับคนรักของเธอ แล้วพ่อของหนูทำอะไร ยายผันกลืนน้ำลาย เสียงของเธอสั่นไหว พ่อของหนูจับได้ เขาโกรธมาก จนควบคุมตัวเองไม่ได้ แม่ของหนูพยายามขอให้เขาปล่อยเธอไป แต่สุดท้าย ขวัญตัวเย็นเฉียบ น้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว พ่อฆ่าแม่ของหนูหรอ ยายผันหลับตาลงก่อนจะพยักหน้าเบาๆ หลังจากกุหลาบตาย พ่อของหนูและยายเอียดช่วยกันปกปิดเรื่องนี้ ไม่มีใครกล้าแจ้งตำรวจ เพราะครอบครัวของหนูมีอิทธิพลในหมู่บ้านตอนนั้น แล้วศพของแม่ทำไมถึงอยู่ใต้บ้าน ยายผันถอนหายใจ น้ำเสียงของเธอแผ่วเบาเหมือนเป็นคำสารภาพ พ่อของหนูฝังเธอไว้ที่นั่น แล้วสั่งให้ทุกคนเงียบ ไม่มีใครกล้าเปิดเผยเรื่องนี้ เพราะกลัวอำนาจของเขา จนวันหนึ่งพ่อของหนูเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต และความลับนี้ก็ถูกกลบฝังไปพร้อมกับเขา ขวัญยืนตัวสั่น เธอไม่อยากเชื่อเลยว่า ครอบครัวของเธอจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้ ขวัญรู้ความจริงแล้ว เธอรู้ว่าแม่ของเธอถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี และเธอรู้ว่าหมู่บ้านนี้เก็บความลับนี้มานานถึง 40 ปี แต่ตอนนี้เธอจะทำยังไงต่อไป ขวัญยืนตัวสั่นน้ำตาไหลลงมาอาบแก้มโดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอรู้ความจริงแล้ว ความจริงที่ถูกปกปิดมานานกว่า 40 ปี ความจริงที่ทุกคนในหมู่บ้านนี้รู้แต่เลือกที่จะเงียบ ความจริงที่ว่าแม่ของเธอถูกฆาตกรรม และถูกฝังอยู่ใต้บ้านของตัวเอง มันจบแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ถูกฝังไปอีกต่อไป ขวัญรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอไม่ลังเล เธอกดโทรหาตำรวจเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น สวัสดีค่ะ ฉันมีเรื่องแจ้ง ฉันพบหลักฐานของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ 40 ปีก่อน เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตอบกลับมาอย่างจริงจัง คุณพบหลักฐานที่ไหน ใต้บ้านของฉันค่ะ ฉันเจอโครงกระดูกและฉันมั่นใจว่าเป็นแม่ของฉัน กรุณาอยู่ที่นั่น เราจะส่งทีมมาตรวจสอบทันที ขวัญสูดลมหายใจลึก เธอรู้ว่าทันทีที่เธอแจ้งเรื่องนี้ไป มันไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว ในเวลาไม่นาน ข่าวลือก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านหนองขาม ชาวบ้านหลายคนรีบวิ่งไปที่บ้านของขวัญ บางคนมากระซิบกระซาบ บางคนมีสีหน้าหวาดหวั่น ยายผันกับลุงคำเดินเข้ามา สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกังวล หนูขวัญ หนูแน่ใจเหรอว่าหนูอยากทำแบบนี้ แน่ใจค่ะ แม่ของหนูถูกฆ่า และไม่มีใครต้องการพูดถึงมันเลย ลุงคำเม้มปากแน่น ก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ เอ็งรู้ไหมว่าการขุดคุ้ยเรื่องนี้อาจทำให้หมู่บ้านแตกเป็นเสี่ยงๆ มันไม่ใช่ปัญหาของหมู่บ้าน แต่มันคือความยุติธรรมของแม่หนู เธอหันไปมองชาวบ้านที่กำลังมุงดู หลายคนมีสีหน้าหวาดกลัว บางคนดูเหมือนรู้สึกผิด แต่ขวัญไม่สนใจอะไรอีกแล้ว แม่ของเธอไม่ควรต้องตายอย่างไร้ร่องรอย เวลาผ่านไปไม่นาน ตำรวจหลายคนเดินเข้าไปยังบริเวณใต้ถุนบ้าน พวกเขาใช้เครื่องมือขุดพื้นออก เพื่อเก็บหลักฐานที่ขวัญพบ หนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่หันมาหาเธอ สีหน้าของเขาเคร่งเครียด โครงกระดูกที่พบน่าจะมีอายุมากกว่า 40 ปีจริงๆ ขวัญกลืนน้ำลายลงคอ เธอพยักหน้าเบาๆ ฉันมั่นใจว่าเป็นแม่ของฉันเอง แล้วพวกคุณจะทำยังไงต่อ เราจะตรวจสอบ DNA เพื่อยืนยันตัวตนของผู้ตาย และเริ่มกระบวนการสืบสวนว่าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีนี้ ถ้าเป็นคดีฆาตกรรมจริง คนที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบ ขวัญกำหมัดแน่น แม้ว่ามือของเธอจะเย็นเฉียบ ฉันทำสำเร็จแล้ว แม่ของฉันจะไม่ถูกลืมอีกต่อไป วันต่อมา ข่าวลือของคดีฆาตกรรมในหมู่บ้านหนองขามเริ่มแพร่กระจายออกสู่สื่อมวลชน หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบกลายเป็นศูนย์กลางของคดีปริศนาที่ถูกปกปิดมานาน ชาวบ้านหลายคนเริ่มออกมาพูดถึงสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นในอดีต และความเงียบที่พวกเขาเคยรักษาไว้ ยายผันและลุงคำถูกเรียกไปให้ปากคำ ชื่อของพ่อขวัญถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้ว ตำรวจเริ่มสืบสวนคนในหมู่บ้านที่อาจรู้เรื่องนี้มาตลอดแต่ไม่เคยพูด วันหนึ่งขวัญกลับไปยืนที่หน้าบ้านอีกครั้ง บ้านไม้เก่าหลังนี้ สถานที่ที่ฝังความลับของแม่เธอมาเนิ่นนาน วันนี้มันไม่ใช่บ้านที่เงียบสงบอีกต่อไป ขวัญกระซิบเบาๆกับสายลมที่พัดผ่าน แม่ หนูทำสำเร็จแล้วนะ เธอรู้สึกเหมือนลมพัดผ่านแก้มเบาๆ ราวกับมีใครสักคนกำลังยิ้มให้เธอจากที่ไกลแสนไกล แม้ขวัญจะเปิดเผยความจริง แต่ไม่มีใครต้องรับโทษจริงๆ เพราะคดีหมดอายุความ หมู่บ้านยังคงเงียบเหงา หลายคนที่เกี่ยวข้องหลบหน้าขวัญเพราะกลัวความผิด ขวัญยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีวันลืมสิ่งที่เกิดขึ้น